สวยมากค่ะ สวยมากจ้า ทุ่งดอกไม้ โอเคสวยค่ะ ดอกไม้สวยงามดูค่ะ ดูความเรียวยาวงามค่ะ แล้วก็มาส่องตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ยงามมากค่ะ สวยงามมากค่ะ ห้ามนั่งนะคะ จะเซลฟี่ได้ค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาหาร้านกิน
ร้านป้อนร้านป้อนอาหารว่าสั่งอาหารเป็นจานได้
ร้านป้อนจะเป็นอาหารลักษณะที่แบบเป็นจานมา
จานแบบ ผัดไทยคนละจาน
Factory Factory สลัดก็จะเป็นร้านอาหารที่เป็นจานเหมือนกัน แล้วก็จะมีร้าน อาหารญี่ปุ่น ร้านอะไรประมาณนี้ อันนี้จะเป็นร้านหม่าล่านะคะ นี่จะเป็นร้านหม่าล่า ล่าเหมียว จะเป็นร้านอาหารใหม่ โห เมนูอาหารเยอะมาก น่ากินมาก ครัวสีเรือน มาซารุ นี่ร้านหม่าล่า อันนี้จะเป็นร้านอาหาร ญี่ปุ่น นี่จะมีราเมง อยู่ นี่จะเป็นครัวแม่สีเรือน ก็จะมี เอ็ม เค ก็จะมี เอ็ม เค อยู่ทางด้านนู้น มิยาซากิ on the table นะคะ เราจะกินอะไรกันดี อันนี้จะเป็นอันนี้ แล้วก็มีไก่บอนชอน อันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำนี่ด้วย นี่ นี่จะมีผัดไทยกุ้งแม่น้ำ เย็นตาโฟ ทะเลทรงเครื่อง สุกี้ทะเลผัดแห้งกระทะร้อน ยำส้มโอปูนิ่ม นี่เราจะกินอะไร อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ เซน อันนี้จะเป็นอาหารญี่ปุ่นเซน
ร้านป้อนนี่หว่าเป็นก็สั่งเป็นจัดจาน
โอเค ไปแล้วก็กลับไปที่ร้านป้อนนะคะ อุ๊ยแบตจะหมด โอเค สรุปแล้วเราจะไปกินร้านป้อนกัน
เอาเอาช้อนใส่ในจาน
โอเค
จะสวย
โอเค มาดูเมนูแรกของเราจะเป็น อันนี้จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็จะมีข้าวกล้องนะคะ
ๆมีตักให้ดู
โอเค มาดูความเข้มข้นของกุ้งนะคะ มีกุ้งหลายตัวอยู่เหมือนกัน มีความเข้มข้นอยู่เหมือนกัน แต่รสชาติ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ อันนี้เพิ่งมาหนึ่งอย่าง เราสั่งไปทั้งหมดสามอย่าง มีหมูสเต๊ะ แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็ไข่ตุ๋นเกาหลี อยากกินมาก แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที โอเค แต่งั้นกินได้เลย
เดี๋ยวรอ
เออ โอเค ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดูนะคะ น่ากินมาก คือแบบว่าเม็ดใหญ่โตมโหระทึกมาก คือเป็นร้านที่แบบออกจะมีความแนวคลีนคลีนอยู่เหมือนกัน โอ้โห ริ้วรอยบนหัวนี้คือแบบว่าเยอะมากค่ะ โอ้ my god อย่างว่าคนมันแก่แล้ว แต่เราก็ยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่นี่นะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ กินข้าวเปล่า หืม อร่อยมาก
นี่กุ้ง
อร่อยมาก
อาหารไทย
งานดีงานได้งานโดน อร่อยจริง เรามาลองชิม ต้มยำกุ้งกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ลองชิมน้ำก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมน้ำ อุ้ยกลิ่นดีมาก กลิ่นดีมากขอบอก อือหือ เข้มข้นถึงใจ โอเคเลย คือว่าแบบว่าถ้าเรามาเดินคนเดียวนะคะ ไม่รู้จะกินอะไร คือสั่งมาหนึ่งถ้วย แล้วเอามากินหรือมาเป็นครอบครัวก็ดีค่ะร้านนี้ มีความมีเหนียงออก มุมกล้องนี้คือเหนียงออกนิดนึง อืม งานดีมากค่ะ ไปเถอะกล้องเหรอคะ นี่ค่ะ อืม คือเหนียงออกค่ะ มุมข้างไป โอเค เดี๋ยวเราลองมาชิมกุ้งนะคะ คือแบบ กุ้งตัวโตๆ กุ้งก็คือกุ้งค่ะแม่ กุ้งแบบตะโกน ผัดไทยกุ้งเมื่อกี้ก็น่ากินมาก แต่ไม่แน่ใจร้านนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ของเมนูร้านนี้ ร้านไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ อ๋อ เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีละร้านนะคะ ที่ฟิวเจอร์เรามีร้านอยู่หลายร้านอยู่เหมือนกัน ก็ลองมาชิมกัน กุ้งแช่น้ำปลามาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกุ้งแช่น้ำปลากัน
กุ้งแก้ว
กุ้งแก้วแช่น้ำปลา ปกติจะเห็นแต่กุ้งแช่น้ำปลานะคะ อันนี้จะเป็น
มีไข่ริวกิวด้วยปลาริวกิว
อุ้ยงานดีมากค่ะ มันเป็นแบบอะไรที่แบบ อื้อหือ จัดจ้านในย่านนี้คือ บอกตรงนะ ถ้าปกติมาคนเดียวก็ไม่เคยมานั่งกินอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที โอเค ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับกล้องน้องเท่าไหร่นะคะ ต้องค่อยๆปรับไปค่ะ ต้องลองปรับไปนะคะ หุยกุ้ง กุ้งแบบคือกุ้งอะ กุ้งตะโกน ผมเหิม อืม งานดี หรือว่าอันนี้เขาเอาไว้ให้มาทิ้งเศษกุ้งเหรอ
<laughs> ไม่รู้
อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ กุ้งไข่ ไม่ใช่ไข่ริวกิว เป็นไอ้นี่
กระเทียมเหรอ
เออ กระเทียมโทน
นึกว่าไข่ให้ไข่ปลาริวกิวมา
คือแบบให้มะนาวมาบีบเองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะให้มะนาวมาบีบเองอะไรเอง คือแบบเอาตามใจชอบเลยว่า ชอบเปรี้ยวแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวโต๊ะข้างๆจะเป็นต่างชาติอาจจะเสียงดังไปนิดนึง ก็ก็ปล่อยเขาไป เพราะเราฟังเขาไม่รู้เรื่อง นี่ดู มีความมี texture ของไอ้นี่น้ำปลา เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรามาชิมทีละอัน คือแบบงานดีมาก โอเค มาดู เรามาดูกัน กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแก้วแช่น้ำปลา ดูทีละตัวเลยจ้า ตักมาหนึ่งตัว พร้อมราดด้วย กระเทียม แล้วก็มาบีบมะนาว เขาจะมีน้ำจิ้มให้สองแบบ มันเหมือนเป็นน้ำจิ้ม น้ำปลา น้ำปลาพริก กับซีฟู้ด น้ำปลาพริกกับซีฟู้ด โอเค เดี๋ยวเรามาดู ความแบบว่า ดูความ กุ้งแบบ น่ากินมาก แล้วกินกับกระเทียม คือดี อ่ะ เราจะมาลองกิน คำโตๆ นี่ค่ะ ไป อือหือ ไง
น้ำจิ้มนี่อร่อย
อืม กุ้งละมุน ไม่คาว ละมุนอร่อย
เอาข้าวสวยมาอีกจานหนึ่งครับ
อืม ไข่ตุ๋นก็มาแล้ว มาดูไข่ตุ๋นกัน อันนี้จะเป็นไข่ตุ๋นเกาหลี ดูความ แต่ว่า แอบไม่ฟูเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลองชิมรสชาติ หน้าตาไม่เป็นไรค่ะ แต่เราจะมาชิมรสชาติกันอีกที ดูซิไข่ตุ๋นของดีของใหม่ มีกุ้งทุกเมนูเลย ความควันค่ะ ความควัน หอมกลิ่นแบบ ไม่ไหม้นิดนึง แต่อร่อยค่ะ ต้องลองชิม โอเค
โอ้แต่กุ้งเยอะมาก
กุ้งเยอะ
กุ้งอยู่ข้างใน
กุ้งทุกอย่าง
นี่นี่ก็กุ้งเนี่ย
อืม ร้อนนะคะ โอเค โอ้โห นึกว่าน้อย
นี่ดูหมูสะเต๊ะ
อืม
นี่หอย
มาดูหมูสะเต๊ะนี่ค่ะเป็นอาหาร
กินเล่น
หมูสะเต๊ะกินเล่นนะคะนี่คือกินเล่นนะคะเบาๆแต่เยอะแบบจุกๆอันนี้คืออาหารที่เราสั่งมาได้ครบแล้ว ทั้งหมด สามอย่าง สี่อย่าง จะเป็นข้าว โอเค อันนี้ก็คือเมนูอาหารเรา เฮ้ยคือมันเยอะ
อ๋อมันกลิ่นมันหอมหอมมีเห็ด
ใช่กลิ่นหอมมาก
ตอนแรกเหมือนนึกว่านึกว่าไข่ตุ๋นบ้านเราแต่ไม่เหมือน
กลิ่นหอมมาก มันเป็นไข่ตุ๋นเกาหลี มันเป็นไข่ตุ๋นเกาหลีมันไม่ใช่
ก็เหมือนไข่ตุ๋นทรงเครื่องอะแหละ
เออแต่ว่าเขาจะมีความแบบจริงๆของเกาหลีมันจะเป็นฟูๆกว่านี้ อันนี้ถ้าเราต้องการกุ้งแช่น้ำปลาถ้าเราต้องการความเปรี้ยวเพิ่มเราสามารถบีบมะนาวเข้าไปได้อีก ถ้าเราต้องการความเปรี้ยวเพิ่ม บีบมะนาวเข้าไป
จานสองแล้ว
ช้อนเขาหนามากค่ะคุณภาพช้อนคุณภาพอะไรดีมาก แล้วของออกมาไม่ช้านะคะนั่งรอแบบไม่ได้นานมาก อือคืออร่อยเลยอ่ะ มีกระเทียมโทนให้ด้วย อืมแปลก ไม่แปลกใจเลยที่รู้ บางวันมีคนนั่งกินเยอะมาก คือเขามีอาหารหลากหลายจริงๆเยอะ คือกินแต่ละชิ้นคือไม่ซ้ำได้เลย อืมอร่อยจริง สุด มีความสุขมาก ขอผมลงมาหน่อย อร่อยมากไข่ตุ๋นก็อร่อย เห็ดหอมอย่างใหญ่มากค่ะเรามาดู ในไข่ตุ๋นกับในไข่ตุ๋นมันจะมี มีแบบเห็ดหลากหลายแล้วก็เห็ดไอ้นี่เยอะมาก เห็ดหอมใหญ่มาก
ถั่วงอกด้วย
กุ้งเยอะมาก
ถั่วงอกเออเออเห็ดเข็มทองไม่ใช่ถั่วงอก
อันนี้จะเป็นเห็ดเข็มทอง อันนี้จะเป็นเห็ดเข็มทอง เยอะมากใหญ่มาก ดี ใครยังไม่เคยลองร้านป้อนปักหมุดได้เลยค่ะ ดีมาก เห็ดเข็มทองคือ healthy มาก คือกินเมนูพวกนี้เรา คือรับรองว่า แคลอรี่ไม่เยอะ ไม่อ้วนแน่นอน โหงานดี ไม่เคยเดินฟิวเจอร์มาตั้งนานมากแล้วตั้งแต่ซิปเปิด แต่ไม่เคยได้มากินร้านนี้เลย ไม่เคยคิดเข้ามาลองเลย มันร้อนต้องเป่า อือหือ มีความกระเทียม มีความกระเทียมกระเทียมอยู่ เห็บผมดีกว่า คือดีงานดีงานได้งานโดนอร่อย ต้องปิดไว้ ริ้วรอย อืม อร่อย ดี กุ้งแช่น้ำปลาคือ ถูกจริตนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบรสจัดจ้านเหมือนแบบ กุ้งแช่น้ำปลาบ้านๆเราเนาะ แต่อร่อย พริกแบบ เม็ดเป้งๆ น้ำจิ้มดีมาก บีบมะนาวเพิ่มได้อีก สามารถมาบีบมะนาวเพิ่มได้ หยดมะนาวไปนิดนึง อือหือ นัว สั่งสามอย่างนึกว่าจะน้อย แต่ไม่น้อยเลย เพราะฉันเริ่มกินไทนี่แล้วค่ะ งานดีงานได้ ไข่ตุ๋นก็คือนัว ไข่ตุ๋นมันจะหอมแบบกลิ่นไม่ไหม้แบบนิดๆ
ใช่
คือแบบ มีแบบ โบราณโบราณหน่อยอะ อร่อย กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่คือกุ้งในนี้นะ
ไข่ตุ๋น
กุ้งในไข่ตุ๋นนะคะ ไม่ได้ตั้งใจสั่งกุ้งแต่มีเมนูกุ้งเยอะมาก เพราะเราคลีนค่ะ เราไม่อ้วน
อืม ใช้ได้ อืม โอเค รีวิวรีวิว อร่อย เนี่ยตรงไข่ตุ๋นอ่ะเขาจะมีความไม่ไหม้อยู่ตรงเนี้ย แบบ มีไม่ไหม้อยู่นะตรงไม่ไหม้เนี่ยอร่อย อร่อยจนอิ่ม ได้กินเลย ได้กินเห็ดใน เห็ดในต้มยำ อร่อย งานใจ ปากแดงปากฉ่ำมากค่ะ ลิปสติกของเรา นี่ค่ะก่อนเข้าปาก ใหญ่มาก อืม
น้ำจิ้มแบบนี้
มันอร่อย
ปิ้งมาแล้วนะกรอบมาแล้ว
โอเค ทำเมนูอร่อยมาก
รสเด็ด
หนึ่งจานให้มา เจ็ดไม้ เยอะอยู่
เจ็ดแปดเก้า
ไม่ อันเนี้ยแค่ห้าไม้หกเจ็ดไง อ๋อใส่ขนมปัง
ปังแล้วก็จะจิ้มกับอันนี้
มันเป็นเมนูที่ไม่ค่อยมัก ค่าเสียหาย หนึ่งพันยี่สิบเก้า บาท ก็โอเคถือว่าไม่ได้แพงมาก เพราะว่ามีค่า service charge หนึ่งพันยี่สิบเก้า บาทกับอาหาร สาม สี่อย่าง ข้าวสาม
ข้าวสาม กินเล่นอีกสอง
ไม่ อันนี้รวมแล้ว สี่อย่าง โอเค เดี๋ยวเราลงไปเซฟอร่าจะไปซื้อสเปรย์แชมพู dry shampoo ให้คุณผู้ชายเขาก็คือแบบว่าเราใช้แล้วดี อิ่มมากค่ะตื้อมากค่ะ โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวเอาไปสะสมคะแนนกับฟิวเจอร์ได้ค่ะ จริงๆ ไป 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 โอเค เดี๋ยวเก็บกล้องก่อน ใส่หน้ากากก่อน ใส่หน้ากาก เก็บขาตั้งกล้องก่อนนะคะ โอเค นี่เพิ่งเคยได้ใช้ขาตั้งกล้องในร้านอาหารนอกสถานที่นอกจากที่บ้านเป็นครั้งแรก ตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้น คลิปวิดีโอจะเป็นเยี่ยงไรไปกันเถอะ โอเค อาหารมื้อนี้จบค่ะ นี่ค่ะ ความเสียหายที่เกิดขึ้น damage แรงมาก ไปเซฟล่า อิ่ม อิ่มมากค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเซฟล่ากัน ร้านด้านล่างนั้นเลย อิ่ม ดูออฟฟิศ เรากำลังลงไปชั้นล่างไปเซฟล่า
เออเนี่ย เราจะเข้าเซฟล่ากัน โอเค เรามา Sephora จ้า จะมาซื้อ dry shampoo กับจะดูมาสคาร่าของ Sephora โอเคปะ Sephora มา โอเค เลิศค่ะ เราก็จะไปที่ EVEANDBOY จะไปดู ที ซี อี
ดิฉันมีถุง อุ้ยโทนสีน้ำเงินคือโทนที่ใช่อ่ะ สวยมากค่ะ ว้าว นี่ เดินมาดูในนี้ คือดูดีอ่ะ คือดูดี มาเดิน บูธอยู่ตรงนั้น อันนี้คือ พาหน้ามาจาก ที ซี อี แต่งหน้าให้ สีสันเป็นไง ไม่รู้ มาดูอีกที
เสื้อ น้องน่ารักมาก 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 น่ารักมาก อุ้ยกระเป๋า shopping bag สามล้อ มีสองล้อ เซ็นทรัล ลดราคา นี่